เออเอาวะถึงแล้วถึงแล้ว ฐานโจรว่ะ ไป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  เอาพุ่งเหลาไปให้สุดเลยดีกว่านะเฮ้ยเช้าพอดีว่ะเลิกงามยามดีไปเราพุ่งมาให้สุดเลยโหมันยิงเราไม่ยับเลยว่ะเฮ้ยมันยิงเรายับเลย ไปแล้ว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  ไม่หยุดด้วยไม่หยุดเอาก็ต้องหยุดแล้วโอ้ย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 หลบก่อนหลบก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงโหมันยิงแหลกเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่แน่นี่แน่เฮ้ยเอาว่ะสู้คนว่ะเฮ้ยเราสู้อยู่ เราสู้อยู่เออเออ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดโหนี่ต้องต้องขอบคุณน้องไอ้นี่เลยนะน้องน้องดาวเพชรที่แบบ ทำให้ ทำให้บ้าไอ้ทำให้รถไฟเราแบบดีขนาดนี้โอ้โหแบบกันได้ดีมาก เฮ้ยพวกเราทำได้ดีว่ะ เฮ้ยมีคนตุยป่ะน่ะมีใครตุยเปล่าไม่มีว่ะเอาว่ะเฮ้ย ทำดีทำดีทำดี เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยพวกมันตุยหมดยัง เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะแก๊งเราว่ะเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยผมเฝ้ารถไฟครับเป็นหน้าที่หลักของผมเลย เฮ้ยมีตัวอะไรอยู่ตรงนู้นด้วย เฮ้ยมันกำลังมามันกำลังมามีหมามีอะไรมาด้วยนะ เฮ้ยลูกซองยิงก่อนลูกซองยิงซองยิงเฮ้ยโหดาวเพชรเอาไอ้นั่นไปกั้นว่ะ เฮ้ยดาวเพชรสุดยอดเลย เฮ้ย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 ยิงยิงช่วยก่อนยิงช่วยยิงช่วยเออเอาตกเอาเฮ้ยตกตกตก ตกขึ้นก่อนขึ้นยังไงวะเอาขึ้นขึ้นขึ้นทางไหนเฮ้ยสวยแล้วเออขึ้นได้แล้ว เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยต้องขอบคุณน้องดาวเพชรนะครับผู้แต่งรถไฟทำให้รถไฟเราแข็งแกร่งที่จะต่อต้านกับโจรโจรร้ายได้ สุดยอดไปเลย เออเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยน้องดาวเพชรเขาเอาไอ้นั่นไปตั้งว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ ทำดีทำดี เฮ้ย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  เฮ้ยมาเยอะมาเยอะมาเยอะแล้วมาเยอะว่ะ เฮ้ยมาเพียบเลยโหยน้องดาวเพชรเขาเอาไอ้นั่นไปกันว่ะ เฮ้ยไม่ไหวก็ถอยก่อนไม่ไหวก็ถอยก่อนเฮ้ยระเบิดก็มาเฮ้ยคาโก้จะแตกคาโก้จะแตก คาโก้จะแตก เฮ้ยคาโก้มารักษาแผลก่อนเร็วรักษาแผล รักษาแผลเอ้ยมันรักษาแผลได้ป่าวะ เฮ้ยคาโก้ เฮ้ยโหน้องดาวเพชรนี่ของจริงน้องดาวเพชรของจริง น้องดาวเพชรกั้นว่ะต้นเบมันแอบอยู่ตรงนู้นว่ะเฮ้ยต้นเบมันไม่ออกมาช่วยมันไปแอบอยู่ตรงนู้นน่ะโอ้ดูดิ เฮ้ยโหไอพีมไปโดดหยงหยงอะไรอยู่นู้นเอาตกมาแล้วเฮ้ย ยิงยิงสกัดก่อนยิงสกัดช่วยยิงสกัดยิงสกัด เออเฮ้ยจะแตกจะแตกจะแตก แตกแตกแตกไหมอู้เกือบแตก ซอมบี้มาเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเออเออเออเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ เฮ้ยสามัคคีคือพลังว่ะเฮ้ยสุดยอดว่ะ อ้าว โอ้ยตกใจนึกว่ายิงผิดไปโดน อาร์ พี ม่องเอ้ยไม่ใช่โดนไอ้น้องน้องอะไรนะน้องเบิร์ดม่อง โอ้เอ้ย ยังไงก็ต้องแอบเหรอเฮ้ยโหสุดยอดว่ะ โหเฮ้ยมันมาเยอะว่ะเฮ้ยเราขึ้นไปยึดฐานตรงนั้นแล้วยิงได้ไหม แบบรัวเลยอะแบบปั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 บอะไรเงี้ย เฮ้ยเอาว่าเหลืออีกหนึ่งนาทีเหลืออีกหนึ่งนาทีว่ะ เฮ้ยพวกเราสุดยอดไปเลยแก๊งกฐิน แก๊งกฐินเราทำดีว่ะ เออมีคนสับคันโยกยังเอามันต้องสับคันโยกด้วยเหรอเฮ้ยมีมีน้องดาวเขาบอกเขาเขาจะสับคันโยกให้เขาก็จะเป็นผู้เสียสละว่ะ โอ้สุดยอดไปเลยว่ะ เอาเรื่องว่ะนี่ เออ สับแล้วด้วยเหรอ เอาเรื่องเอาใครสับอ่ะ <laughs> สับยังไงเอาหลับคาไลท์น้องมิว เฮ้ยเอาว่าเหลือยี่สิบแปดวิว่ะพวกเรา เอาว่าสำเนียงตึงจัด <laughs> เออ สุดยอดสุดยอดครับสุดยอดครับ เฮ้ยความสามัคคีคือพลัง บอกเลย เย่เย่เอาว่ะเฮ้ยมีเสียงเย่มาแล้วแสดงว่าเราจะชนะแล้วใช่ไหมทุกคน สุดยอดไปเลย มาเร็วมาเร็วเร็วขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถครับขึ้นรถไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยชนะแล้วว่ะสุดยอดพี่บ้าว เฮ้ย ตบมือให้ทุกคนครับโอ้สุดยอด โอ้ถือว่าทำเวลาได้ดีเที่ยงคืนสามนาทีพอดี สุดยอดไปเลยพี่บ้าว เออเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยสามัคคีมันคือพลังจริงๆว่ะนี่ไงเห็นไหม เออ อ่าอะไรนะไม่มีใครสร้างตังสมองเลยเนี่ยเสียดายอะไรอะ โยเบลุ เฮ้ยสุดยอดไปเลยพวกเราเออเราทำได้ว่ะเฮ้ย มามามาถ่ายรูปรวมหน่อยดีกว่าเรามาถ่ายรูปรวม หาหาทำเลถ่ายรูปรวมก่อน เราไปหาทำเลถ่ายรูปรวมตรงไหนดีอะ ถ่ายวิววิวตรงไหนถึงจะสวย เฮ้ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละนี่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 มาโอ้แล้วทำไมผมหัวล้านวะเนี่ย ทำไมผมหัวล้านอ่ะ เฮ้ยผมไปเอาหัวดีๆมาก่อนได้ไหมตอนนี้ผมหัวล้านว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไปเข้าเซิร์ฟวีนะเดี๋ยวไปถ่ายรูปรวมทำปกในเซิร์ฟวีดีกว่า ไปนอนแล้วนะครับนอนหลับฝันดีครับผม มาถ้าเกิดใคร เอ้ยก่อนไปนอนมาถ่ายรูปรวมก่อนก็ได้นะแก๊งเราอะเมื่อกี้เนี่ย เออนี่ไงมีผมละเออมานี่เลย นี่ตรงนี้ เออเฮ้ยตรงไหนดีวะ นี่ดีกว่าหน้าโบสถ์หน้าโบสถ์หน้าโบสถ์ดีไหม เออหน้าโบสถ์หน้าโบสถ์ เฟี้ยวสุดๆไปเลย นี่ครับทุกคน มาครับถ่ายรูปรวมครับมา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 หน้ากระดานเลยหน้ากระดานเลยเดี๋ยวเอาไปทำปกเลย แก๊งเรานี่ถือว่าทำดีครับ สุดยอดสุดยอด เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเยเกอร์ไม่เกี่ยวอ่ะเขายังมาถ่ายรูปกับเขาด้วยอีกโอ้ยังจะมาเนียนโอ้เอาน้องดาวไปไหนอะน้องดาว น้องดาวเพชรอะ น้องดาวเพชรนี่เป็น เอ็ม วี พี เลยนะ เออเป็นคนแบบเอาสังกะสีมาแปะอะจนแบบเรา สามารถชนะได้เกมนี้ มามามา เค อาร์ เค ครับมามามา เออสุดยอด เฮ้ยผมทำไงวะผมอยากเต้นมั่งมันเต้นยังไงวะ ผมทำไมผมเต้นไม่ได้ เอาน้องดาวไม่มาด้วยเหรอน้องดาวไปแล้วเหรอโถ่เอ้ย <laughs> โอ้สุดยอดมากครับทุกคน ยังไงก็วันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับก็เรียกได้ว่าแบบ สามัคคีคือพลังจริงๆอ่ะ สุดจัดอ่ะบอกเลย ไหนมาครบยัง ตาโจเหรอน้องโจอยู่ไหนเนี่ย เออนี่มาเร็วเออเราต้องถ่ายรูปรวม ไอ้เชเกอร์มันก็มาเนียนถ่ายกับเขาด้วยแล้วเนี่ย <laughs> เอายืนดีๆดิยืนดีๆโอ้โหมาขี่หัวกันอีก เออมามายืนดีๆเอาน้องอิงก็มา เอามา มามามา มามาเอายืนดีๆโอ้โหเดี๋ยวมันก็จะไม่ติดเออ มามาครับโอเคเอาเขียวไปขี่หัวเพื่อนเขาโธ่ยืนดีๆก่อน เออมา โอเคผมอยู่ด้านหลังเชื่อสิ เอาเอายืนดีๆครับยืนดีๆเอาน้องหนู น้องเดี๋ยวก่อนนะเมื่อตะกี้มันอยู่กันหกคนทำไมรอบนี้มันเยอะวะ ผมว่าแปลกๆละ ไปโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาเล่นกันแล้วก็ขอบคุณน้องดาวเพชรด้วยนะวันนี้ไม่ได้น้องดาวเพชรนี่แย่เลยขอบคุณคาโก้ด้วยนะครับแล้วก็ เค อาร์ เค ด้วยนะแล้วก็มีน้องน้องเบิร์ดใช่ไหมน้องเบิร์ดน้องบอล นะ มีใครอีกอะมีน้องโจใช่ไหมเออก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่แวะมาเล่นกันแล้วก็สามารถผ่านด่านไปได้เดี๋ยวรอบหน้ามาเจอกันใหม่ถือว่าความสามัคคีคือพลังครับ ขอบคุณทุกๆคน นะเออยังไงก็นอนหลับฝันดีทุกคนนะครับคิดอะไรก็ขอให้สมดังหวังนะครับคืนนี้ลาไปก่อนเด้อนอนหลับฝันดีจ้าสวัสดีครับผม